Feeling like you're stuck in a hurricane, 'cause everything around you just keeps on turning. I can see you searching for an escape. The fire in your heart, it just keeps on burning, keeps on.
ขอต้อนรับกลับสู่รายการ Rocko's Slow Life อีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ วันนี้เราจะไปสมุยกันนะครับ แล้วก็เกาะเต่าเกาะสีแล้วก็สมุย ตามดูกันเลยนะครับ ตอนนี้เราลงถึงที่สถานีสนามบินสิสถานีสนามบินสมุยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปนั่งเรือเพื่อไปต่อที่เกาะเต่าก่อนเลยนะครับผม ตอนนี้เราถึงที่รีสอร์ทแล้วนะครับ ชื่อหาดเตียนบีชรีสอร์ทนะครับ เราได้ห้องริมหาดเลยนะ ห้องนี้เห็นไหม อยู่แบบติดเอ่อสระว่ายน้ำส่วนกลางเขาเลยเนาะ มีหาดส่วนตัวด้วยนะ เดี๋ยวเดินลงไปก่อน สีสวยมาก สีฟ้าอ่อนๆ ถ้าไม่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนวันนี้นะ แดดออกก็คงจะเห็นว่าน้ำทะเลเขาอาจจะสวยมากจริงๆเนาะอรุณสวัสดิ์นะครับทุกคนก็ <coughs> เมื่อคืนคือฝนตกโหดมากเลยไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็อยู่แต่ในห้องนะฮะ แล้วก็ทานอาหารที่โรงแรม แล้วเช้านี้ก็ยังตกอยู่นิดหน่อยนะฮะ แต่ตอนนี้แดดออกแล้ว เพิ่งกลับมาจากทานอาหารเช้านะครับ นี่ถ่ายให้ดู แล้วก็วันนี้คงไม่ทำอะไรก็คงนอนอาบแดดตกอีกแล้วนะครับ <laughs> ก็วันนี้คงไม่ทำอะไรนะครับ ก็คงจะอยู่ที่ห้องอย่างเดียวเหมือนเดิมนะฮะ ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะครับ แดดออกใช่ไหม ไปลงโอเชียนกันนะครับ น้ำก็เย็นอยู่นะ แล้วก็ไม่ใสเพราะฝนตกนะ แต่ก็เขียวๆ สวยดีนะ ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะครับผมเราก็จะไปหาอะไรกินกันนะครับ จะไปทานอาหารเย็นในตัวเมืองกันนะครับ ตรงหาดทรายรีนะครับ แล้วก็จะไปแดนซ์นิดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่หาดทรายรีกันเลยดีกว่านะครับอันนี้เรามาอยู่ร้านอาหารนะครับ ชื่อหนึ่งทับหนึ่งบาร์รีสอร์ทนะครับ เป็นร้านอาหารซูชิซาชิมิปลาไทย เดี๋ยวไปลองกันนะครับ นี้วันสุดท้ายแล้วนะครับที่จะอยู่ที่เกาะเต่าที่หาดเตียนบีชรีสอร์ทนะฮะเรากำลังจะไปที่สมุยนะครับ ก็ bye bye เกาะเต่านะครับ เจอกันใหม่ ปีหน้ามั้งมาเรียนดำน้ำด้วยนะครับ ครับเราก็ <coughs> ข้ามจากเกาะเต่ามาเกาะสมุยนะครับพักที่โรงแรม Four Seasons นะครับผมก็เป็นครั้งแรกที่ได้พักโรงแรมนี้ที่สมุยนะครับและเดี๋ยวเราไปถ่ายบรรยากาศให้ดูรอบๆกันนะครับ ตอนที่เราจองมาโรงแรม Four Seasons น่ะมันเหมือนมันโดนบล็อกช่วงสิ้นมกรากุมภาก็เลยแบบ speculate เนอะว่าแบบเอ๊ะทำไมอย่างเงี้ยแล้วจริงเราชอบดูซีรีส์หนึ่งมากชื่อ White Lotus นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยดูเนอะมันก็มีสองซีซั่นแล้วถ่ายซีซั่นแรกที่ Four Seasons ที่ฮาวายซีซั่นที่สองถ่าย Four Seasons ที่ซิซิลีซีซั่นที่สามเขาก็บอกว่าเออมันจะขายในประเทศไทยนะเราก็แบบเอ๊ะ Four Seasons ที่เมืองไทยมีที่ไหนบ้างก็แบบมี กรุงเทพมีเชียงใหม่แล้วก็มีสมุยเนาะแต่ถ้าเขามาถ่ายถึงเมืองไทยก็คงจะถ่ายสมุยอะไรเงี้ยเราก็ว่าแบบเอออาจจะใช่หรือเปล่านี่ก็เลยถามพนักงานตอนนี้เขามาเสิร์ฟเครื่องดื่มนะครับ ว่าแบบเออทำไมอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอ๋อไม่แน่ใจแต่ว่ามีคน buy out ห้องไปทั้งหมดเลยทั้งโรงแรมและทั้ง resident ด้วยแบบเดือนกว่าเลยช่วงแบบ high ด้วยอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามีถ่ายหนัง ก็เลยแบบ เอ๊ะหรือว่าใช่ เดี๋ยวพาเดินดูห้องดีกว่านะ ก็เป็นวิวทะเลที่เห็นเป็น panoramic view นะครับ จากห้องวิลล่านี่เลย นี่สระว่ายน้ำของตัวเองนะฮะ plunge pool แล้วก็ วิวทะเลแบบไปไกลมากเขาพาไปดูในห้องดีกว่า นี่เข้ามาในห้องนอนเลยนะครับกระเตียงก็ใหญ่มาก แล้วตื่นมาแบบก็คือเห็นวิวนี่ สวยงามนะฮะ มีกับทีวี เข้ามาเป็น นี่ห้องน้ำใหญ่มาก ห้องน้ำใหญ่กว่าห้องนอนอะ <laughs> เห็นวิวเนี้ย สวยเนาะแบบสีน้ำทะเลแต่กับ สีภูอ่ะ เออ สวยดี นี่ห้องต่อมาครับก็เป็น อ่างน้ำก็ อาบน้ำมีฝักบัวนะครับ แช่น้ำในอ่างก็จะเห็น วิวทะเลแล้วก็สระ ได้พอดีนะครับ เปิดแล้วนี่ นี่เปิดได้กว้างๆเลยนะ พระอาทิตย์ตกแล้วนะครับ แต่ว่ามุมห้องไม่ได้เป็นมุมเห็นพระอาทิตย์ตกอ่ะ เนี่ยให้ดูนิดนึง ก็คืออยู่นู่นนะฮะ <laughs> หลังห้อง ก็คือ ไม่เห็นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรารอรถมารับนะครับ แล้วไปทานอาหารเย็นที่ Coco Tams นะครับ อันนี้ร้านอาหารนะครับ ที่โซนที่เรานั่งโต๊ะนี้นะครับ และโซนนู้นเป็นโซน Beach Club นะ อรุณสวัสดิ์นะครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ทานอาหารเช้าของโรงแรมนะครับ วิวสวยมากๆ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ มีพวกคอนเฟลกซ์นะ และมีนมเบเกอรี่ เต็มเลย ก็เป็นสลัดไทยๆ สลัดฝรั่งผลไม้นะครับ section ของขนมปังต่างๆ เต็มเลยนะครับ ข้าวต้มเครื่องด้วยนะนี่ ต่างๆผัดไทย นี่เป็นระเบียงของอาหารเช้านะครับ วิวระเบียงข้างหลังนี่คือแบบเห็นภาพเลยอะ White Lotus อาหารเช้านะครับ ซีซั่นสามต้องถ่ายตรงนี้แน่ๆ ที่เรามาก็มีข้าวต้มปลานะ จะใส่โต๊ะเครื่องมาด้วย <laughs> ก็อยากกินทุกอย่างเลยครับนี่มีหมูปิ้งกะเพราแล้วก็ข้าวไข่เจียว นี่นะครับก็เป็นเมนูให้เลือกนะ นี่ก็เป็นไข่ต่างๆ ก็มีแบบอาหารไทยด้วยนะนี่มีต้มยำซุปนูโดลส์เนาะก็มีบักกุเตนะครับ ก็เมนูหลากหลายดีนะครับ มีบะหมี่ต้มยำด้วยนะ ดูดีมากเลยอ่ะ นี่ อันนี้เป็นวันเกิดคุณแฟนนะครับ ก็เลยจัดเซอร์ไพรส์นิดนึง เป็นห้องที่เต็มไปด้วย กุหลาบนะฮะ แล้วก็มีนี่นักดนตรี ตีขิมอยู่นะ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูเมนูอาหารที่เราทานกันนะครับ เซอร์ไพรส์เป็นแชมเปญนะฮะ นี่ trail กุหลาบนะฮะ ไปจนถึงอ่างเลยนี่ เดี๋ยวเรามา อาบน้ำอ่างกันนะครับ ข้างหลังนี้เป็นสนามมวยนะครับ แล้วก็เห็นวิว ทะเลด้วย เท่มาก เป็นยิมของโรงแรมนะครับ นี่รอบๆนะ ก็ถ้าใครมาแบบ ปั่นจักรยาน เห็นวิวของทะเลได้ด้วยสวยงามนะครับ กลับมาที่พูบาร์หรือบาร์พูลก็แล้วแต่นะครับ มาจิบค็อกเทลนิดหน่อยนะครับ เป็นไปได้นะครับว่าซีซั่นใหม่ของเอ่อ White Lotus ที่จะถ่ายที่นี่นะครับ แต่จะมาถ่ายซีนแบบ sunbed ตรง pool bar ร้านอาหารตรงนี้นะครับ ที่ติดหาดเป็นไปได้สูง เพราะว่าเขาก็ใช้ซีน ริมทะเลบ่อยเหมือนกันนะครับ ทั้งสองซีซั่นเก่านะครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ Rocko ก็กลับมาที่ซานฟรานซิสโกแล้วนะครับ แล้วจริงๆ แล้วตอนนี้คือปี สองพันยี่สิบห้า แล้วครับ ต้นปี สองพันยี่สิบห้า เราไปถ่ายคลิปที่สมุยที่ Four Seasons ตั้งแต่สิ้นปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ ก่อนที่เขาจะประกาศอีกว่าจะถ่าย The White Lotus Season สาม เนี่ย ที่ Four Seasons สมุย เราก็คือเดาถูกเนาะ เออ แล้วเราก็ได้ไปถ่ายจริง แล้วเขาก็มีการประกาศว่าแบบ เออ ถ่ายที่ Four Seasons สมุย แล้วก็หนึ่งในนักแสดงนำนะฮะ ก็คือน้องลิซ่านั่นเองเขาประกาศไปปีที่แล้วนะฮะ แล้วก็ถ่ายทำเสร็จแล้วตั้งแต่ต้นปีก็คือมกรากุมภาที่เอ่อเราคาดคะเนไว้ว่าเขามีการถ่าย เพราะว่าเขา block calendar ไว้เนาะ ถ่ายจบถ่ายเสร็จมีการปล่อย teaser และเรียบร้อยนะฮะ ตื่นเต้นมาก ๆ ที่เราจะได้ดูกันวันที่ สิบหก กุมภานี้นะครับ vlog นี้ก็คงจะออกก่อนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็หวังว่าซีนที่เราถ่ายใน vlog ก็คือตรงกับซีนในซีรีส์ละกัน <laughs> ที่เราคาดคะเนไว้นะฮะ ก็ถ้าใครชอบ Rocko's Slow Life แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากไลค์แชร์ subscribe ที่ Rocko Tango YouTube ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย